สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ ดี เอ็กซ์ สอง สอง ศูนย์ แอล ซี เจ็ด เอ็ม จากปากช่างระดับแนวหน้าของประเทศ ช่างเต้ ช่างม่อน ช่างเด่น ช่างเก่ง และคุณโจ รัชพลเพชรรักษ์ จะน่าสนใจขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาพบกับอีกรุ่นหนึ่งเนาะเป็นรุ่น ดี เอ็กซ์ สองสองศูนย์ แอล ซี เจ็ด เอ็ม ครับผมอยากจะดูในมุมมองของช่างแต่ละท่านนะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัว product ที่เราเข้ามาใหม่นี้ มันแตกต่างจากรุ่นเดิมยังไง มันมีฟังก์ชันอะไรที่เพิ่มเข้ามาครับ
ก็คือมีการทดลองขับกันแล้ว ในมุมมองของผมผมว่าความนิ่มนวลดีขึ้น แล้วก็พละกำลังดีขึ้น ความเร็วดีขึ้น
อืม
ทั้งๆที่ไม่ใช้รอบสูงครับ ในมุมมองช่างเต้ที่ลองขับเมื่อกี้
โอเคผมได้ทดลองขับด้วยแล้วก็เดินดูรอบรถก่อนที่จะขับนะก็อย่างที่เห็นอยู่แล้วครับว่าดูซานรถเขาสวยเรื่องของการประกอบเรื่องของรอยเชื่อมต่างๆอ่ะดูดีรุ่นใหม่มานี้ก็ดูแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็ได้ลองขับแล้วนะครับความรู้สึกแรกที่รอบต่ำๆมันไม่น่าจะไวได้ขนาดนี้คือที่เราเดินเบาเนี่ยเวลาที่เราโยกทำงานจริงๆมันจะมีระบบช่วยเนาะเขาเรียกอะไร auto idle เพื่อไม่ให้เครื่องยนต์มันรับภาระเยอะในรอบต่ำๆเนี่ยอันนี้อันนี้ระบบนี้ดีมากซึ่งผมว่ายังผมยังไม่เคยเห็นในรุ่นไหนเลยเห็นในดูซานคันแรกนี่แหละ
ช่วย คือตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยในในมุมมองผมก็คือ สถานะรถที่ต่ำรอบเครื่องที่ต่ำครับ
อืม
อ่าแรงดันน้ำมันเครื่องจะต่ำลงตาม
ใช่ใช่
แล้วเราเอารถไปสำหรับยกของยกอะไรเงี้ยแรงดันเครื่องต่ำเขาก็ต้องเพิ่มรอบขึ้นมา เพื่อให้แรงดันน้ำมันเครื่องสูงขึ้นในการที่จะรับแรงตรงนี้
อ่า อ่ามันจะได้ปลอดภัยด้วยใช่ที่ลองความเร็วเนาะของของปุ้งกีของบูมยกแล้วก็ตัวอาร์มเนี่ยถือว่าเร็วกว่าปกติอ่านี่นี่ความรู้สึกส่วนตัวเนาะจากที่ขับมาหลายๆยี่ห้อหลายๆแบรนด์เขาใช้รอบน้อยที่ eco eco เนี่ยสามารถทำงานได้เลยในในใช้ขุดอ่าเบาๆนะครับทำงานขุดทรายขุดดินสามารถใช้ eco ขุดได้เลยนะครับความเร็วใช้ได้เลย
แล้วการ unload เมื่อกี้ที่เราลอง unload กัน
Unload คือโยกแล้วให้มันคาไว้
อ่าใช่ครับเราเราเรา test ด้วย full load แล้วเรียกว่า full load คือถ้าเราเอา arm เข้าสุดเนาะกระบอกยืดสุดแล้วไปไม่ไม่ได้เนี่ยจะสังเกตว่ารอบนี้ไม่ตกลงเลยอย่างการชดเชยอ่ารอบด้วยแล้วก็ปั๊มไฮดรอลิกทำงานได้ดีด้วยนะครับมีระบบที่จะช่วยว่าถ้าเราอยู่ที่
ใช่
full load ที่ pressure สูงสุดเนี่ยปั๊มเขาจะตัดไม่ให้ส่งน้ำมันมาเลยไม่ต้องเป็นภาระเครื่องยนต์อันนี้แหละที่จะช่วยประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นใช่
ใช่ ที่ผมเคยบอกนะครับว่าการประหยัดน้ำมันของรถไม่ได้อยู่ที่เครื่องยนต์เสมอไป
อ่า
อยู่ที่ระบบไฮดรอลิกเป็นส่วนหนึ่งว่า
ใช่
ในการที่เรา unload หรือการที่เราตักหนักๆเนี่ย การลดมุมปั๊มดีแค่ไหน การปล่อยปล่อย
ใช่
pressure ดีแค่ไหน การปรับมุมปั๊มเพื่อให้ match กับเครื่องยนต์ดีตรงไหน
ถูกต้อง
ใช่ครับ
หมายความว่าเวลาที่เราบล็อก full load เนี่ย มุมปั๊มลดลงเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเมื่อขณะที่
แน่นอนใช่
pressure สูงสุดใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ แล้วการ
ลดลงขณะที่ว่ารอบเครื่องไม่ตกเลยเนี่ยแสดงว่าปั๊มเนี่ยลดลงมากเต็มที่เลยไม่ได้ส่งน้ำมันออกมาเลยอันนี้แหละคือไม่ต้องเป็นภาระเครื่องยนต์เลย
ใช่ครับ อย่างที่ช่างเด่นได้ลองขับเมื่อกี้เรื่องความ smooth ในการขับ
อืมช่างเด่น เป็นไง
ครับ เรื่องการ smooth การเก็บพื้นที่เราใช้กันทั่วไป ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่น
ปรับพื้นใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เทียบกับยี่ห้ออื่นค่อนข้างทำได้ดีครับ
มันสัมพันธ์ดี
ใช่ครับ
นิ่มนวล
ใช่
ดึงอาร์มเข้าด้วยยกด้วย
ใช่
เรียบแน่นอน
เรียบแน่นอนครับ
<laughs>
แล้วความไวที่ช่างเก่งลองขับมาแล้วประสบ ที่เคยเจอมา ถือว่าความไวได้ไหมครับ กับตัวนี้ อย่าง arm เนี่ยมันผมมองว่าคือกระบอก arm ขนาดนี้ และรถที่เป็นตัว heavy ขนาดนี้ความไวก็ ผมถือว่าเทียบชั้นกับรถที่เป็นธรรมดาได้เลย
ในขณะที่ว่า เขาพยายามลดรอบเครื่องลงมาแต่ความไวยังไวเท่าเดิมเหมือนก่อนๆเนี่ย
ใช่
อ่าอันนี้แหละคือจุดประสงค์หลักที่ที่คนใช้รถน่าจะต้องการ
คือทุกวันนี้ครับ ทุกคนจะถามว่ารถเนี่ยเร็วไหม คือขีดจำกัดในความเร็วไม่สามารถที่จะเร็วได้มากกว่านี้ของทุกทุกรุ่นทุกยี่ห้อแล้ว
อ่าใช่
แต่จะทำยังไงให้ลดประสิทธิภาพน้ำมันลดลง
อ่าใช้น้ำมันประหยัดน้ำมันขึ้น
ประหยัดน้ำมันขึ้น
อ่า
ใช้เก็บทุกรายละเอียดของตัวรถได้ดีขึ้นใครขับนิ่มขึ้น
อืมใช่
ผมมองตรงนี้มากกว่าครับ สถานะที่เร็วขนาดนี้ ผมถือว่าว่าโอเคนะครับ และจากการที่ผมลองส่วนหนึ่งก็คือ เขาไม่ได้เพิ่มความเร็วขึ้น แต่เขาใช้วิธีการเพิ่มความแรงขึ้น คือถ้าคนใช้โหมดที่ให้ตรงกับสถานะงานอ่ะ ผมมองว่าตัวนี้จะประหยัดมากในเรื่องน้ำมัน
อืมครับ
และอย่างการกดตรวจเช็ค อย่างเมื่อกี้ที่ช่างเด่นได้กดตรวจเช็ค ช่างเด่นดูว่ามันมันมัน
อืม
มันง่ายไหมครับการดูแลรักษา
ค่อนข้างจะง่ายครับ บอกสถานการณ์ค่าสดเกือบทุกอย่าง
เดี๋ยวทำ
ที่มีเป็นเซ็นเซอร์ทุกตัว
ง่ายช่างง่ายเลย
ช่างง่ายแน่นอนครับ
ง่ายเลย
ที่ช่างเก่งได้บอกไว้ว่า arm จะเร็วได้รถบางแบรนด์ต้องใช้สายไฮดรอลิกที่ใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือสายที่นิ้วครึ่งที่เราเห็นกันอะสิ่งที่ตามมาคือพอรถเก่าไปจะเราจะเห็นว่า arm มันร่วงเพราะการ balance น้ำมันที่ control มันจะไม่ดีพอ
อืม
อ่าแต่ณวันนี้คือเขาใช้สายเท่าเดิมแต่วิธีทำยังไงประมวลผลให้มันได้เร็วขึ้นคือจะเร็วมากไหมมันผมก็มองว่า เขาสมตัวแต่ถ้าเขาอยากให้มันเร็วมากขึ้นคือเขาต้องการแรงในคงที่ก็คือระยะ arm อะ ของหูบนกับหูล่างอะเขาไม่ได้ปรับลดลงมานะคือหลายๆคนอยากให้เร็วเขาก็ปรับลดลงมาเพื่อให้อัตราทดมันเร็วขึ้น
อ่า ครับ
แต่สิ่งที่หายไปก็คือความแรง
อ่าใช่
แต่ตัวนี้เขาก็ไม่ได้ทำตรงนั้นแต่ทำให้เร็วขึ้นด้วยการที่ใช้ไฟฟ้ามาประมวลผลมากขึ้น
อ่าเห็นมีเซ็นเซอร์อะไรเต็มอยู่ที่ปั๊มอยู่หลายตัวช่วยให้
ใช่ครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่า
ผมสังเกตเห็นว่ามันจะมีชุดจับเซ็นเซอร์อะไรต่างๆที่จอยสติ๊กอ่ะ มันช่วยในเรื่องอะไรครับ
Low pressure sensor ครับ ชุดนี้จะเช็คสัญญาณ pilot ในระบบเราทุกการโยก
เพื่อให้กล่องได้รู้
จะมี ใช่ครับ เพื่อให้กล้องได้รู้แล้วก็บอกค่าด้วยเวลารถมีปัญหา เราสามารถดูที่จอได้อย่างเมื่อกี้ที่กดดู
คือจุดหนึ่งครับ จากเดิมเลยคือถ้าเป็นรุ่นตัวเก่าของเราจะใช้ที่สัญญาณ negative ในการจับมุมปั๊มอย่างเดียวก็คือยก
อืม
control เท่านั้น ปั๊มจะรับรู้ว่า เรายก control นะปั๊มต้องทำงานแต่ตัวนี้ low sensor เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งตัว ที่เอามาประมวลผล ด้วยการจับทุกรายละเอียดเราโยกแค่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
หนึ่งบาร์เขาก็จะสั่งงานแค่กล่องให้กล่องหนึ่งส่วนกล่องไปรับรู้แล้วว่าทำงานหนึ่งบาร์เพราะอย่างที่ช่างเด่นได้กดอยู่เมื่อกี้ก็คือ ตัวเนี้ยจะบอกข้างหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มีตัวนี้เข้ามาเสริมคือในการซ่อมหลุมจะง่ายในเวลารถมีปัญหาอย่างเช่นอุปกรณ์เราช้าตัวใดตัวหนึ่งไปเราอาจจะเช็คแรงดันจากตัวนี้ได้ครับคือแรงดันตัวไหนหายไปเราก็เช็คอันดับแรกคือสัญญาณ pilot เราหายไปไหมก็จะเช็คจากเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับ
อ๋อคือคือก็คือง่ายสำหรับช่างเลย
ใช่ครับง่าย
อาอาจจะเบื้องต้นยังไม่ต้องไปเสียบเกจสามารถกดหน้าจอดูรู้เลยว่าแรงดันไอ้
ใช่ครับ
pilot ของเรายังอยู่ปกติหรือเปล่า
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋อคือนี่คือเป็นประโยชน์
ก็ความสะดวก
ความสะดวกของช่าง
ใช่ครับก็คือ เอา low pressure สั่งว่าตอนนี้เราทำงานแค่ห้าบาร์เขาก็จะส่งไปหาปั๊มว่าตอนนี้ปั๊มเราน่ะต้องเอียงมุมปั๊มกี่องศาเราจะได้ปล่อย flow มามาถูกใช่ครับแต่เดิมเราใช้วิธีจากควบคุมจากลูกบิดคันเร่งใช่ไหมครับแล้วก็ speed sensor ก็คือใช้สองตัวนี้เป็นหลักเราบิดแค่นี้มันถึงทำให้เวลารถเบารถมันจะช้าแต่อันนี้ถึงเราจะเบาเครื่องมันก็ไม่ได้ช้าเพราะเขาไม่ได้ควบคุมจากลูกบิดคันเร่งเพียงอย่างเดียวเขาวิธีการประมวลผลหลายๆอย่าง
อืม อืม อืมโอเคเลยแจ๋วเลยเอากลองมารวมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นออกแบบแบบรักช่างเหมือนเดิมให้ช่างได้ทำงานง่ายขึ้น
ตัวนี้จะไม่มี dryer แอร์นะครับเขาจะใช้วิธีเอากรองไปไว้ภายในคอยล์ร้อนเขาจะมีกรองเลยไม่ให้คอยล์ร้อนตันก็คือสามารถถอดเปลี่ยนกรองหรือล้างกรองได้ ในระบบแอร์ครับนั่นตัวนี้
อ๋อนี่ ขนาดแอร์ก็ยังมีพัฒนากันเนาะ
ใช่ครับ
เออก็ก็ก็เพิ่งเพิ่งจะรู้เหมือนกันเรื่องแอร์มันมีพัฒนาไป
เดี๋ยวขอไปดูในส่วนของปั๊มปั๊มไฮดรอลิกนะครับ
ปั๊มเหล็ก
ตัวปั๊มเป็นยังไงครับปั๊มในมุมมองช่าง
ในตัวเนี้ย solenoid ถ้าเป็นแบรนด์อื่นมีคำเรียกที่ต่างกันไปแต่ตัวเนี้ยเขาจะเรียกว่า
อืม
อี พี พี อาร์
อืม
อ่าก็คือจะเป็น solenoid คุมปั๊ม ตัวนี้จะเพิ่มเป็นสองตัวครับ จะเป็นการคุมแยกด้วยกันปั๊มหน้าปั๊มหลังด้วยการที่เรารับประมวลผลมาจากตัว low pressure ที่ยังเรียนดูเมื่อกี้ แต่ผมมองว่าอีกจุดเด่นจุดหนึ่งเลยครับของรถตัวนี้ที่ทำให้ประสิทธิภาพรถตัวนี้ดีเลยนะครับก็คือเซ็นเซอร์ในการจับมุมปั๊มที่เป็นตัวนี้ครับ
อืม
ทั้งสองตัวประสบการณ์ที่เราทำรถมาเรายังไม่เคยเจอมีรุ่นไหนมีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันมาช่วยอะไรครับไอตัว
ตัวนี้ก็คือเหมือนการตอบสนองนะครับคือเราเลยที่เรารับรู้กันสมัยก่อนก็คือ low pressure สั่งงานกล่อง กล่องบอกแล้วว่า pressure มาเท่าไหร่แต่ทุกครั้งจะรู้แค่ pressure มาเท่าไหร่แต่ไม่เคยวัด
อืม
flow ได้เลยแต่ตัวเนี้ยถ้าจับมุมปั๊มปุ๊บมันจะรู้แล้วว่าปล่อย flow ไปเท่าไหร่
ที่หน้าจอมีบอกไหมว่า
อ่ามีครับ
โฟเท่าไหร่
ใช่ครับมันทำให้ช่างเต้บอกว่าเมื่อกี้ทำไมเวลาเราดึงเครื่องโหลดอ่ะทำไมเครื่องมาถึงไม่กระดิกเลย
Angle Sensor ใช่ไหมครับตัวนี้วัดองศาปั๊มเพื่อเพื่อเอาไปคำนวณ
ใช่ครับ
จะได้รู้ว่าโฟเท่าไหร่ใช่
เรื่องของ flow ด้วยใช่เพราะว่าช่างทุกยี่ห้อเลยนะครับทุกยี่ห้อเลยไม่มีนะไม่มีบอกว่าตอนนี้ อ่า flow เท่าไหร่ซึ่งมันก็จะเกิดปัญหาเถียงกันแล้วว่ารถเร็วหรือรถช้าใช่ไหมครับเพราะความเร็วหรือความช้าเราพูดถึงเรื่องของ
ใช่
flow ของอัตราการไหลของไฮดรอลิกเพราะฉะนั้นตัวนี้จะมาช่วยช่างอีกแล้วนะช่วยช่างให้ช่างได้วิเคราะห์ได้ว่ารถเร็วหรือรถช้าผิดปกติจากการดูอัตราการไหลที่หน้าจอได้เลยแจ๋วเลย
ใช่ เคยสังเกตดีๆไหมครับ ดูซานถ้าเป็นปั๊มคำว่า เค ห้า วี จะมีตัวนี้ส่องมาเพิ่มมาสองตัว ตัวนี้จะเป็นตัวที่รับหน้าที่รับแรงกระแทกแทนนะครับ คือสมัยก่อนเราจะใช้สายไฮดรอลิกย้ำทิ้งไว้
อ๋อใช่ใช่
อ่า แต่ตัวนี้ไม่ต้อง ตัวนี้จะเป็นตัวโช้คน้ำมันเอง
อ๋อนี่นี่คือจะเป็นห้องอากาศ
ใช่ จะเป็นท่ออากาศ
อ่าเป็น absorb แรงให้มันเหมือนคล้ายๆโช้คไม่ให้เกิดความเสียหายภายในชิ้นส่วนภายในปั๊มไฮดรอลิก
ใช่ ใช่ ตัวนี้จะเป็นตัวรับรับแรงกระแทกเอง
ทีนี้เดิมทีรุ่นก่อนหน้าของดูซานนะครับ
นะ
มันก็เป็นตัวที่เป็น อี พี พี อาร์ ตัวเดียวใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ใช้ระบบเป็น Negative Control แต่รุ่นนี้มันต่างออกไปเลยอ่ะ มันใช้เป็น อี พี พี อาร์ สองตัวแล้วเป็น Positive Control
เอาละสิคะ การเปลี่ยนแปลงจาก Negative Control เป็น Positive Control จะช่วยให้เครื่องจักรกลหนักของดูซานรุ่นนี้พิเศษขึ้นได้อย่างไร ต้องติดตามในคลิปหน้าค่ะ